สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนโซ่แล้วก็สเตอร์หน้าหลังรถของผมนะครับ ดูว่าจะรอดหรือจะร่วงไป เดี๋ยวเรามาแกะของของเรากันนะครับ โอเค นี่คือสเตอร์หน้าของผมนะครับ จอมไทยเบอร์ 14 แล้วก็สเตอร์หลังเป็นเบอร์ 48 นะครับ ไม่รู้จะสั่งเบอร์ใหญ่ขนาดนี้มาทำไม จะมาเปลี่ยนโซ่แล้วก็สเตอร์หน้าหลังกันนะครับ แต่ว่า ไอ้ยาตอนนี้สภาพรถแย่มาก เราน่าจะต้องล้างรถกันก่อนนะ ล้างล้อล้างอะไรกันก่อน ขัดขัดถูถูขัดขัดถูถูฉีดโฟมฉีดโฟม นี่ ค่อยดูดีขึ้นมาหน่อย โอเค ไปใส่ถุงมือ เริ่มทำงานกัน ก่อนอื่นก็ต้องแกะตัวบังสเตอร์หน้าออกมาก่อนนะครับ มีน็อต2ตัว ก็ตอนนี้มาแกะด้านหลังนะ ต้อง ปลดตัวคาลิปเปอร์ออกมาก่อน ท่อบังมองไม่เห็น แล้วก็ตอนนี้ถอดแกนล้อออกไปแล้วนะ แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ ก็ เอาโซ่ออกมา ตรงนี้มันจะมีบูทรองอยู่นะหล่นออกมาแล้ว แล้วก็มาถอดสเตอร์หลังกัน ขันน็อตออกไปนะ พยายามขันให้มันเป็นแนวทะแยงกันนะครับ เพื่อให้มันกระจายแรงไปทั่วๆ ค่อนข้างแน่นมากเลยครับ ขันครั้งแรก โอเค มาขันออกได้แล้วนะครับ นี่จะมีตัวรองโซ่ไว้ให้ ก็นี่สเตอร์เดิมจากโรงงาน ก็แกสเตอร์ใหม่ของเรา จอมไทยเบอร์ 48 นะฮะ นี่ ใส่ลงไป อันนี้ผมจะไม่ใส่ตัวรองโซ่คืนนะครับ เพราะมันไม่ค่อยเท่ แล้วก็นี่เป็น ยาน้ำยากันคลายนะครับ หยอดไป ไม่ต้องเยอะนะฮะ ก็ ลงน็อตเข้าไป นี่ก็หมุนให้มันแนบก่อนนะ แล้วก็มาย้ำเป็นแนวทะแยง จริงๆควรมีเป็น ตัวบล็อกที่ว่ามันเป็นปรับแรง torque ได้นะฮะ แต่ผมไม่มี โอเค เสร็จละ
สเตอร์หลังเสร็จแล้วต่อไปจะไป สเตอร์หน้า
ต่อไปสเตอร์หน้า อันนี้ผมกดเกียร์ไว้เพื่อให้มันไม่หมุนตามฮะ อันนี้คือมันแข็งมากๆ ผมงัดอยู่เป็น10 นาทีอ่ะ เอ้ย แน่นมาก งัดแล้วงัดอีก จังหวะนี้ผมตกใจนึกว่าไอ้ตัวไขควงของผมมันพังไปซะแล้วนะ แต่ที่จริงคือน็อตมันหลุดแล้ว แต่ผมก็เพิ่งจะรู้แล้วก็โอเค อันนี้รู้ตัวละ ที่นี่ตัวนิดเดียวแต่โคตรแน่น ก็ตรงนี้นะฮะ ตัดโซ่เก่าออก เหมือนเขาใส่หมุดย้ำให้จากโรงงานนะฮะ ก็เลยไม่ได้มีเป็นกิฟล็อก อันนี้ก็เป็นตัวตัดโซ่ที่สั่งมาใน Shopee นะครับ ก็หมุนเข้าไป ก็แน่นอยู่เหมือนกัน โอเค ตอนนี้ ก็คือเป็นแกนโซ่นะ ออกมาแล้ว โซ่ก็ขาดเป็นที่เรียบร้อย ใช้มาประมาณ 20,000 โลได้นะฮะ ก็เอาออกไป สภาพเย็นเชียว คันนี้ โอเค สเตอร์หน้า เบอร์เดิมก็เป็น 14 นะ จะทำความสะอาดกันเล็กน้อยนะ ฉีดน้ำไปเอาแปรงขัด แล้วก็จริงๆควรรอให้แห้งหน่อยนะ หรือเอาลมอะไรเป่าก็ได้ นี่ก็เริ่มมีรอยสนิมแล้วนะ จากการใช้งาน ก็นี่เข็นล้อเราเข้ามา ก็สเตอร์หลังเบอร์เดิมก็มันจะเป็น 46 นะ แต่ผมไปสั่ง 48 มา ทีนี้ก็ใส่ล้อใส่แกนล้ออะไรเข้าไป อย่าลืมบูทด้วยนะครับ ก็เอาคาลิปเปอร์มาสวมอะไร อันนี้ล้างมือนิดนึง โอ้ยพากไม่ทัน โอเคนี่สเตอร์หน้าเบอร์ 14 ตัวใหม่ ของจอมไทย ก็สวยงามเลย ใส่เข้าไป ก็เอาตัวรอง ตัวล็อกนะใส่ลงไป ใส่น้ำยากันคายนิดนึง นี่ ต่อไปนะครับเป็นการใส่โซ่ผมใช้โซ่ RK เบอร์428นะครับ นี่สั่งมาเป็นสีแดงเลยเฟี้ยวเลย ไหนๆรถก็ดำแดงนะครับก็ใส่สีแดงไปที่ ตรงนี้ของที่มีให้มันจะเป็นหมุดย้ำกับเป็นตัวกิฟล็อกนะครับ
นี่ เป็นไง
นี่ผมก็เดินโซ่เข้าไป
ครับก็เป็นแบบ
ก็ค่อยๆล้วงค่อยๆมุดเข้ามาจับใส่ไปในสเตอร์หน้าหลังให้เรียบร้อยนะ
แบบอย่าง
อันนี้ผมก็ลองกะระยะแล้วก็ตัดออกให้มันพอดีซึ่งผมก็ไม่ได้ตัดพอดีเลยเหลือยาวมาก อันนี้ผมก็เอาเป็นตัวกิ๊บล็อกออกมานะ เพราะผมยังไม่ได้มีเป็นตัว ย้ำหมุดที นี่เอาเป็นกิ๊บล็อกออกมาก่อน โอเคอันนี้ก็ใส่ไปฮะ ตรงนี้เขาจะมีเป็นตัวจาระบีแถมมาให้ด้วยนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้เลย ทาไป ก็อย่าลืมใส่ยางโอลิงก่อนด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ล็อกกิบล็อกเข้าไป จื๊บโอเค แล้วก็ผมก็ขับมาที่ร้านนะ ให้เขาเปลี่ยนเป็นหมุดย้ำให้จะได้แข็งแรงแล้วก็สวยๆด้วย นี่ซูมสักหน่อยช่างกำลังทำ นี่ครับก็ออกมาเป็นแบบนี้ นี่คือสภาพก่อนและหลังนะฮะโอ้โหคนละเรื่องที่กว่าเดิมเยอะ ขอบคุณครับ